พี่ส้มทำอะไรอ่ะ
หาตังดิ แฟนผีมันยอบตังกันไม่รู้มันเอาไปไว้ไหนนี่ผีห้าตั้งนานแล้วห้าไม่พบจี
นี่ หนูจะบอกให้ว่ารถเนี่ย MU-X อ่ะที่ซ่อนตังค์เขาไม่ซ่อนตามเก๊ะแล้วพี่เขามี5ที่ที่เขาซ่อนกันส่วนใหญ่
เอ้าเหรอ อ๋อ
ที่แรกเลย
ตรงไหนน้องบีมพาผีไปเลยที
โอเค ที่แรกเลยพี่ส้มไม่ต้องหาตรงนี้ที่แรกเลยที่เขาจะซ่อนกัน basic นี่ กล่องใส่แว่นตา
กองนี้นะ
เออพี่
ไปได้อยู่ เอ้า มึงเดี๋ยวมึงนี่รอยหนึ่ง
100แล้วไปดูที่ที่สองว่ามีไหมมาหนูพามา
ตรงไหนแล้วมาไปบีมไป
ที่สองเลยพี่อยู่ในห้องโดยสารมานี่
ตรงไหนน้องบีม
ตรงเบาะเลยพี่เบาะไฟฟ้าพี่ลองเลื่อน
ตรงเบาะ ไฟฟ้า
พี่ลองเลื่อนเบาะเลย
ข้างๆนิ้ว
ไม่เลื่อนตรงนี้
ไม่ใช่เหลือนิ้ว
เออ
มันดีใจได้อยู่เอ้า มึง อีกรอยหนึ่งนายปวดหัวมึงตู้กูแหน่มึงโดนแหน่วันนี้
ที่สามพี่ส้มอันนี้คือไฮไลท์เลยเพราะว่าเราอะใช้สองคนครอบครัวใช่ไหมพี่นี่
ตรงไหน อ่ะ
ที่วางแก้ว
ที่วางแก้วแล้วมีใช่เรือน้องบีมผีเม่นมีเมาตรงนี้กัน
เออ นี่พี่ส้ม
ฮะ มึงนะ
300แล้วนะ
เดี๋ยวอย่างเลยไม่เลยที่300แหละมึง
เดี๋ยวไปดูอีกสองที่
300 มึงถูกแหน่มึงโดนกูแหน่มึงก๋วยตาเล่
ส้มที่ตรงนี้เบสิกเหมือนกันหนูบอกเลยว่าตรงเนี้ยซ่อนเงินได้ดีนี่ฝั่งเก็บเครื่องมือ
เอา มันย่อมได้กันเหรอบีม
ได้
เอานี่ผีเพิ่งโรแล้วนี่50 บาทนะเดี๋ยวอย่างเลยไม่เดี๋ยวเลทที่เดี๋ยวก่อนบีมแป๊บนึงผีแรกก่อนอย่างเลยไม่
นี่
เออโอเคจี
ฝั่งนี้ด้วยพี่
ฟังนั่นกัน
มีเปล่า
ว้ามึง ดีนะที่บาทมึงอย่างนี้ยอบกูนะมึงก่อยท่ามึงโดนแน่ๆ
อีก 50 บาท ได้กี่บาทแล้วเนี่ยพี่
400แหละบีม
ที่สุดท้ายหนูว่ามี
400แหละ
พี่หนูพามาดูหน้าฝากระโปรง หนูต้องบอกกันนะว่าถ้าแฟนพี่ซ่อนตรงนี้นะปรมาจารย์เดี๋ยวมาดู
มันอีห่านย่อมเออบีมฟ้ากับลง
เออพี่ตรงนี้แหละ
มันย่อมได้เออน้อง
ได้ ที่ที่ซ่อนนะนี่เลย
ถ้ามัน
นี่ตรงนี้พี่กล่องฟิว
ย่อมได้
พี่ส้ม
เฮ้ย ไอ้บีม นี่แบงค์พันเหรอ
แบงค์พัน
บีมอย่างเลยไหมเปิดดิ
ไม่มีแล้ว
แบงค์พันเลยทุกคนมันย่อมแบงค์พันเนี่ยมันต้องโดนแน่ๆนี่แหละนี่แค่มันย่อมนี่เดี๋ยวมันโดนแน่วันนี้นี่ว่าร้อนละบีว่าร้อนละบีม
กลับบ้านเลย
ขอบใจมังบีมบีกลับบ้านแล้ว
เคพี่พอดี